สวัสดีครับ คืนวันอาทิตย์ที่ 16 เมษายน 2566 ลมทะเล พัดมาหาดพัทยา ครวญคลั่ง ฟังเหมือนมน ผวัง วอนหวีดวังครางว่า ยังรักเธอ รักเธอ พร่ำเพ้อละเมอ รอท่า ยังฝืนกลืนน้ำตาฝันจนกว่าชีพวาย ครวญครางไป ใหญ่กันเกลียวคลื่นนั้นมัน ชวนวิ่งว่าย แล้วล่มรางร้างตายหายอาวรณ์ ลาแล้วลา ขอลาโอ้พัทยา ลาก่อน ชีวิตคือละครฉันมันอ่อนโลกเอ่ย ก่อนที่ผมจะเดินทางมาอยู่อเมริกานี่ ช่วงนั้นประมาณปี 80 81 อะไรแถวนั้น เคยไปอยู่พัทยา สมัยนั้นก็เล่นดนตรีอยู่ รู้สึกจะเป็นโรงแรมพัทยาพาเลส แล้วก็แกรนด์พาเลส สำหรับแกรนด์พาเลส ปัจจุบันนี้คือดุสิตธานีพัทยา สมัยนั้นก็เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ ครวญครางไป ใหญ่กัน เกลียวคลื่นนั้นมัน ชวนวิ่งว่าย แล้วล่มรางร้างตายหายอาวรณ์ ลาแล้วลา ขอลาโอ้พัทยา ลาก่อน ชีวิตคือละครฉันมันอ่อนโลกเอ่ย ขอบคุณมากครับ